สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกันทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง หมอหนิง Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีกันในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ตามการแบ่งโหราศาสตร์ไทยชาวลัคนาราศีกันคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ แล้วก็ดาวในเดือนนี้จะย้ายหลายๆดวงและได้ตำแหน่งดีด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูดาวดวงแรกดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแต่ว่าได้ตำแหน่งเป็น มหาจักรอยู่ในภพเรือนลาภะ ลาภผลแบบลับๆมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ได้เหมือนกันหรือมีโอกาสเดินทางไกล หรือช่วงนี้คุณจะมีเซนส์ที่ดีในเรื่องของการได้รับผลผลประโยชน์รายได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงหรืออาจจะ มีความโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางไกล เดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งดาวหนึ่งดาวนั่นก็คือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารจรเข้าสู่ภพเรือน ตัวตนของคุณเข้าไปทับลักษณ์ของคุณเป็นตำแหน่งมหาจักรมหาจักรหมายถึงการกระทำอะไรก็แล้วแต่ของคุณก่อนหน้านี้จากความเพียรความพยายามเพราะดาวพระอังคารคือการลงมือทำแล้วก็คำว่ามหาจักรก็คือ ได้ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณดาวมาดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะช่วงนี้ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือ โอกาสของการเดินทางที่จะนำมาซึ่งการได้เพื่อนสังคมหรือการพบปะเพื่อนฝูงหมู่ญาติญาติพี่น้องมีโอกาสประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะทำในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ตัวคุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทางการติดต่อประสานงานการบุกบ่าฝ่าดงกับบางเรื่องที่คุณทำอยู่ก่อนหน้านี้มันจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะแล้วก็ดาวอีกหนึ่งดวงก็คือดาวพระพุธ ดาวพระพุธเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพเรือนการงานการงานมั่นคงการงานโดดเด่นการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วก็ งานเยอะงานยุ่งในช่วงนี้ด้วยแล้วก็การติดต่อการเจรจาค้าขายในช่วงนี้ดูเฮงดูปังมากๆได้รับผลผลประโยชน์รายได้เข้ามาด้วยแล้วก็ดาวพระพฤหัสถึงได้ปรเกษตรแต่ว่าอยู่ในภพเรือนการงานก็หมายถึงจะให้คุณในด้านดีค่ะก็คือมีเกณฑ์จะผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือหรือคุณจะมีไอเดียของคิดดีในช่วงนี้ หรือการงานของคุณดู มั่นคงมากๆแล้วก็ ถูกสนับสนุนจากผู้ใหญ่ได้ด้วยค่ะแล้วก็ดาวพระศุกร์อีกหนึ่งดวงที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพเรือนสุภะสุภะหมายถึงการเดินทางการเดินทางไกลหรือเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่มีความ มั่นคงในเรื่องของการเงิน การเงินประสบความสำเร็จได้เงินได้ทอง บางท่านได้โชคฟุกๆเข้ามาในช่วงนี้ด้วยค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งดวงก็คือดาวราหูเป็นอริเป็นเกษตราธิบดีด้วย ก็หมายถึงการเพียรพยายามการทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ เกี่ยวกับต่างประเทศ ช่วงนี้คุณจะมีไหวพริบดี แก้ไขปัญหาได้เก่ง แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะจัดการอะไรได้หลายๆเรื่องที่จะเข้ามาในเดือนกรกฎาคม แต่จะเป็นเรื่องที่จะทำให้คุณมีชื่อเสียงหรือ สามารถที่จะพลิกแพลง หรือ ความคิดความอ่านของคุณมันจะไวในเดือนนี้ แล้วก็มีโอกาสของความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วก็ลาภผลผลประโยชน์รายได้ที่จะเข้ามาในเดือนกรกฎาคมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ทาโร่ว่าจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศี กันบ้างนะคะ ไพ่ทาโร่จะออกมาอย่างไรกับชาวลัคนาราศีกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Seven of Wands ก็คือความพยายาม การต่อสู้ ความเพียร ความขยัน The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นดาวพระเกตอีกหนึ่งดวง ดาวพระเกตไปอยู่ในภพเรือนการงาน การงานถูกกระตุ้น ในภพเรือนการงานมีทั้งดาวพระพฤหัส มีทั้งดาวพระพุธ ก็หมายถึงกระตุ้นให้คุณสมองไวขึ้น คำพูดคำจา มีตรรกะเหตุผล คิดไวทำไว หรือไม่ก็เป็นช่วงที่คุณจะถูกกระตุ้นให้งานของคุณเยอะขึ้น ผู้ใหญ่ให้การผลักดันเกื้อหนุนส่งเสริม แล้วก็ได้ในเรื่องของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น เหมือนกับบางท่านอาจจะได้ร่ำเรียนอะไรบางอย่างที่ต่อยอดในเรื่องของการงานได้ด้วยนะคะ
The High Priestess นักบวชหญิง แล้วก็ The Hierophant นักบวชชายขึ้นมาทั้งสองใบเลยนะคะ
ก็มีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นมาโดดเด่นมากๆ แล้วก็การมีชื่อเสียง เพราะว่า High Priestess ก็คือคำว่าชื่อเสียง ชื่อเสียงโดดเด่น แล้วก็เรื่องของความสวยความงามโดดเด่น ในช่วงนี้ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ สื่อโซเชียลโลกออนไลน์ เบื้องหลัง หรือเกี่ยวกับความสวยความงามในช่วงนี้โดดเด่นนะคะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการมูเตลูด้วย แล้วก็โดดเด่นอีกเรื่องนึงก็คือการ เข้าวัดทำบุญ ช่วงนี้คุณจะเซนส์แรงด้วย ก็มีโอกาสที่คุณจะสื่อสัมผัสได้ถึงสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วก็จะได้ในเรื่องของลาภผลที่จะเข้ามาอาจจะเป็นลาภลอยแบบนั้นก็ได้นะคะ Ten of Cups ความสุข การได้เฉลิมฉลอง แล้วก็ครอบครัว หนึ่งดาบ การตัดสินใจที่แน่วแน่มั่นคง แล้วก็เด็ดเดี่ยว แล้วก็ได้รับชัยชนะจากความพยายามของคุณด้วยนะคะ อัศวินถือถ้วย ข่าวดีกำลังมาถึงนะคะ ห้าไม้เท้า หกถ้วย เด็กถือดาบความมั่นใจ แล้วก็ Empress Empress คือความสุข ความสุข ความสมหวัง การกินดีอยู่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ให้ขึ้นมาบอกถึงว่าความพยายามของคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ แล้วก็ตัดสินใจที่มั่นคงแน่วแน่ ถึงจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง ถึงจะมีเรื่องให้ต้องเคลียร์บ้าง แต่คุณจะเคลียร์ปัญหาได้ดี แล้วก็ช่วงนี้ความคิดความอ่านของคุณมันรวดเร็ว แล้วก็ หมายถึงว่าคุณจะมีไหวพริบดี การตัดสินใจที่แน่วแน่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ทำอะไรด้วยการมีเหตุมีผล แล้วก็ทำอะไรด้วยความคิดก่อนทำเสมอ ก็มีข่าวดีใน บางเรื่องที่ใครรอเรื่องของ งานเบื้องหลัง งานลับๆ หรืออาจจะได้ โชคของขวัญของรางวัลแบบลับๆก็ได้ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีจากในเรื่องของการได้เฉลิมฉลองกับตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือ อาจจะหมายถึงครอบครัวในช่วงนี้จะมีความสุข การได้ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้คุณ หลุดพ้นออกจากปัญหาบางอย่างก็ได้นะคะ เหมือนเรื่องกวนใจอะไรก่อนหน้านี้มันจะมันจะถูกขจัดหรือถูกแก้ไขปัญหาจาก ความตั้งใจ การตัดสินใจอะไรบางอย่างของคุณ หรือถ้าใครมามีปัญหาอะไรกับคุณช่วงนี้ คุณจะคลี่คลายปัญหาได้ดี แล้วก็เหมือนจะถูกเกื้อหนุน หรือ อาจจะมีคนมาช่วยแก้ปัญหา ในช่วงนี้ได้ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณอีกชาวลัคนาราศีกัน การงานของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆ การได้ลองทำอะไรบางอย่าง งานดูประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะเริ่มทำอะไรมาก็แล้วแต่ ความพยายามความเพียรส่งผลดีในด้านของการได้ ทรัพย์ได้เงินเข้ามา บางท่านอาจจะทำอะไรหลายๆอย่างในช่วงนี้การงานดูโดดเด่น แล้วก็ อาจจะได้ ได้เงินมาจากหลากหลายทาง แล้วก็งานจะเข้ามาล้นมือด้วยนะคะ ต้อง ต้องเหมือนกับ เคลียร์ดีๆเนาะ เพราะการงานของคุณจะโดดเด่นมากในช่วงนี้ด้วย แล้วก็รับผลหรือข่าวดีบางอย่างที่คุณรอคอยเกี่ยวข้องกับงาน มีโอกาสประสบความสำเร็จ การได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะ หรืออาจจะ ถูกสนับสนุนแบบลับๆ หรือได้ข่าวดีในเรื่องของการงานแบบลับๆก็ได้ ก็มันมีเกณฑ์ของการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยน หรืออาจจะ ย้ายไปอยู่ที่ไกลขึ้น หรือมีเกณฑ์จะได้เดินทางในช่วงนี้ที่เกี่ยวข้องกับงาน แต่ว่างานประสบความสำเร็จได้ด้วยดี ช่วงนี้คุณจะมีไฟ มีแรงผลักดัน มี energy ของความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็มีกำลังใจที่ดีจากครอบครัว จากผู้ใหญ่ จากเจ้านาย หรือจากเพื่อนร่วมงานก็ได้ อืม แต่บางท่านก็ต้องระวังปัญหาที่เข้ามาจากคนที่ไม่เห็นด้วยหรือคนที่ขัดแข้งขัดขาคนที่อิจฉาริษยาคุณก็ยังมีอยู่นะอืมก็ต้องระวังหน่อยเนาะ คนที่อยู่ในมุมมืดหรือแบบไม่เปิดเผยตัวเป็น เป็นคู่ศัตรูคู่แค้นคู่อาฆาตอะไรแบบนั้นก็มีเหมือนกันก็เหมือนกับว่า มันมีทั้งดีและไม่ดีเนาะการดีของคุณก็คือตำแหน่งหน้าที่ของคุณมันดีการโชว์ออฟในเรื่องของผลงานมันดีแต่ว่าคนที่ไม่ชอบเรามันก็มีเหมือนกัน ช่วงนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะการทำงานของคุณอาจจะต้อง เอ่อพยายามที่จะ ไม่เอาเรื่องเก่าๆเรื่องที่มันเสียความรู้สึกไปแล้วมาเป็นอารมณ์ อืมเพราะว่ามันจะทำให้คุณสูญเสีย สูญเสียเหมือนทำให้คนอื่น คิดไม่ดีหรือรู้สึกกับตัวของคุณไม่ดีก็ได้เพราะช่วงนี้ของคุณมันโดดเด่นทำอะไรก็ดูจะได้รับการ support ที่ดีถ้าคุณวางตัวดีเนาะก็มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะในช่วงนี้การงานดูโดดเด่นมากๆคุณจะได้จบปัญหาเก่าๆหรือจะได้เคลียร์ อะไรที่มันยุ่งเหยิงยุ่งยากสำหรับการงานของคุณในช่วงที่ผ่านมาด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของการเงินเป็นอย่างไร การเงินของคุณ บางท่านก็ใช้เงินเก่งเนาะเพราะมันมีรายจ่ายที่มันเกี่ยวข้องกับบุตรบริวาร หรือคนที่อายุมากกว่าในบ้านก็ได้ มัน มีเรื่องจุกจิก ที่จะต้องจ่าย บางท่านก็อาจจะช่วงนี้เข้าสังคมเยอะเนาะแล้วก็มันจำเป็นต้องจ่ายในส่วนนี้แต่ เหมือนคุณ เหมือนคุณก็รู้ว่ามันต้องจ่ายอะไรก็ดู จะวางแผนอะไรได้ดีขึ้นนะคะในเรื่องของการเงินเนาะ ก็ อาจจะได้จ่ายกับเรื่องของการร่ำเรียนเรื่องของการเข้าสังคม แต่ว่าคุณก็หาเงินเก่ง ไม่ว่าจะเจอกับ ปัญหาการเงินยังไงแต่คุณก็จัดการได้เหมือนกันนะตัดสินใจอะไรได้รวดเร็วจัดการได้ดีแล้วก็ เป็นช่วงที่คุณจะเหมือนการเงินมันจะมาเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็ถึงจะมีรายจ่ายแต่ว่าการเงินของคุณมันยังคล่องตัวอยู่ก็ไม่ถึงกับติดขัดเนาะแต่ รายรายรับดีแต่รายจ่ายอาจจะต้องระวังหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็ต้องระวัง อาจจะถูกหลอกถูกโกงได้หรือการร่วมหุ้นลงทุนอะไรก็ต้องระมัดระวังสามดาบก็คือการแทงข้างหลังการถูกหักหลังการถูกหลอกถูกโกง แล้วก็ระวังคนใกล้ตัว ในเรื่องของการเงินนะนะคะ อาจจะมาในรูปแบบของการขอหยิบขอยืมแล้วไม่ได้คืนแบบนั้นก็ได้
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของความรักเป็นอย่างไร ความรักคนโสดไพ่ขึ้นมาประมาณว่า โอกาสของความสุขมีเข้ามานะคะ คุณจะได้เจอกับความรักที่จะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ หรือความรักที่เป็นคู่แท้ของคุณก็ได้ เพราะมีทั้งไพ่ของ นักบวชชาย นักบวชหญิงเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่ ที่จะมาเสริมกัน ทำให้เจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง หรืออาจจะเป็นคู่จากอดีตชาติก็ได้นะคะ ดูคุณจะโดดเด่นการมีเสน่ห์จะดึงดูดในเรื่องของความรักเข้ามา แล้วก็ ดูคุณเป็นคนที่ยืดหยุ่นกับสิ่งต่างๆได้ดี แต่ว่า บางครั้งคุณก็อาจจะต้องระมัดระวังกับเรื่องของ ความรักอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะ เคยเจ็บปวดมาก่อนแล้วในเรื่องของความรัก ด้วยการที่คุณไว้ใจก็ได้ แต่ว่ารักครั้งนี้ก็อาจจะเป็นรักที่คุณรอคอยก็ได้ มันมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นเนาะ เริ่มต้น จากความผิดหวัง ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจออาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิก เป็นชาวธาตุ น้ำ เอ่อ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีมีน เป็นคนเกิดวันจันทร์ หรืออาจจะเป็นชาวลัคนาราศี มีนกรกฎพิจิก โดดเด่นมากๆ อืม แล้วก็ชาวลัคนาราศีพฤษภก็ได้นะคะ มีเกณฑ์จะได้พบได้เจอ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร คุณดูตัดสินใจ ที่แน่วแน่มาก่อนหน้านี้เนาะ ความสัมพันธ์ดูมันจะมีความสุขมากๆ แต่ว่ามันอาจจะมีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเหมือนปรับตัวหรือพยายามที่จะ ทำให้ความรักมันไปต่อ หรือความรักมันดีกว่าเดิม เพราะอาจจะมีบางอย่างที่เขาไม่พูดหรือเขาไม่แสดงออก หรือคุณอาจจะไม่แสดงออกกับสิ่งที่มันอยู่ในใจของคุณก็ได้ เหมือนกับว่าถ้าคุณคิดหรือคุณต้องการอะไร เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกให้คุณแสดงออกนะ อย่าปิดบัง อย่าเก็บไว้ในใจ มีอะไรก็พูดออกมา ไม่งั้นมันจะเป็นในเรื่องของระเบิดเวลาเนาะ แต่ว่าโอกาสดีๆเข้ามาแล้วนะคะ ความรักดีขึ้น ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะสุขสมหวัง เป็นช่วงที่คุณจะ เหมือนกับเขาจะเห็นความสำคัญในตัวคุณ หรือมีเรื่องของเสน่ห์เข้ามาก็ได้ ช่วงนี้เขาดูจะเอ็นดูกับคุณ แล้วก็เหมือนจะ พูดจาหวาน ดูโรแมนติก หรือมีความรู้สึกว่า อยากเข้าหาคุณในช่วงนี้ก็ได้ The Star ค่ะ แล้วก็ Empress เขาดูจะ มองคุณในแง่ดีมากๆ ถึงก่อนหน้านี้เขาอาจจะพูดร้ายๆ พูดแรงๆ หรืออาจจะไม่ค่อยได้สนใจคุณ แต่ช่วงนี้เขาจะกลับมาสนใจคุณ แล้วก็มีเรื่องของการพูดจา ที่ดีขึ้น แล้วก็เห็นอกเห็นใจ หรืออาจจะแบบเปย์คุณมากขึ้นก็ได้ อืม มันเป็นเรื่องดีนะคะ ก็เป็นโอกาสที่จะมีความสุข แล้วก็ ความคาดหวัง ในความรักอนาคตก็มีเกณฑ์ที่แบบความรักจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไร จะมีเรื่องของการได้จดทะเบียนไหม หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของความยุติธรรมบางอย่าง หรือเป็นในเรื่องของตัวบทกฎหมาย มีในเรื่องของการ ได้คุยเรื่องที่มันเป็นปัญหาเนาะ อืม เหมือนคุณต้องระวังในเรื่องของคำพูด หรือการกระทำที่มันที่มันทำให้เกิด การทะเลาะ การไม่เข้าใจ หรืออะไรที่ไม่เข้าใจเหมือนถ้าเราเลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยง เพราะว่ามีคำว่าห้าดาบขึ้นมา ก็คือการปะทะ การไม่ยอมกัน เหมือนถ้าถ้ามันถ้ามันเบาลงได้ในเรื่องของการเอาแต่ใจกันทั้งคู่ มันก็จะทำให้ความรักมันดีขึ้นนะคะ อืม เพราะความจริงแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไร เนาะ แต่อาจจะด้วย เอ่อชอบเอาชนะกัน มันก็เลยทำให้ความรักมัน มัน มันเป็นในเรื่องของการเอาแต่ใจ ถ้าคุณ balance มันได้ความรักดีมากค่ะ อืม ถึงช่วงนี้คุณอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆ หรือ การแบบ ใช้จิตวิทยาในการ ในการแก้แค้นหรืออะไรแบบนี้เหมือนเงียบแล้ว ทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง เอ่อเครียดไปด้วยอะไรแบบนั้น เหมือนกับมีอะไรให้คุยกันแต่คุยกันในด้านของการซอฟต์ๆคุยกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีกันบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันอีกคะในช่วงที่ ดาวย้ายหลายๆดวงในเดือนนี้ ในเดือนกรกฎาคมดวงคุณจะเป็นอย่างไร เรทเกต มี มีเกณฑ์ที่คุณจะได้กลับไปทบทวนเรื่องราวเก่าๆหรืออาจจะได้ไปทำไปแก้ไขสิ่งเก่าๆก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะได้ซ่อมบ้านก็ได้หรือต้องระวังในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้ด้วย มิดเฮเว่นพบรอยกลางฟ้าพบเรือนที่สิบของชาวลัคนาราศีกันก็ มีดาวอยู่ตรงนี้ถึงสามดวงก็มีเกณฑ์ที่มันจะมีความก้าวหน้ามีความสุขความสมหวังความสำเร็จ กับสิ่งที่คุณคาดหวังมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จการถูกผู้ใหญ่หนุนนำการพูดเกณฑ์การเจรจาการค้าการขายช่วงนี้ดีมากๆแล้วก็ ดูจะโดดเด่นในเรื่องของเอ่อความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าคุณทำอะไรมาก่อนหน้านี้ มันมีความมั่นคงเกิดขึ้นมีความสุขความเจริญก้าวหน้ามีเงินมีทอง เอ่อพูดดีลอะไรไปก็ดูประสบความสำเร็จ เจมินาย เจมินายราศีเมถุน ก็คือภพเรือนกัมมะอยู่ดีเนาะก็โดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะช่วงนี้ บางท่านอาจจะได้กลับไปทำงานเก่าๆหรือกลับไปแก้ไข ในเรื่องของงานหรืออาจจะได้ดึงงานเก่าๆกลับมาปรับปรุงแก้ไขและทำให้เฮงให้ปังได้เหมือนกันหรือบางท่านอาจจะได้ ได้ต่อยอดในเรื่องของ ข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างกลับไปแก้ไข อาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้นะคะ Seven House Relationship มีเกณฑ์จะได้ลูกค้า คู่ค้าคู่สัญญา คู่หุ้นส่วน การค้าการขาย การถูก support โดดเด่นในเรื่องของคู่นะคะ ได้ทุกแบบเลย คู่ค้า คู่สัญญา คู่หุ้นส่วน ความรัก ดูจะได้ ได้ มีความสุข ได้ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณดิว หรืออะไรที่มันเป็นปัญหาก่อนนั้นนี่มันจะได้เคลียร์ มันจะได้จบปัญหา แล้วก็สิ่งเก่าๆที่มันเคย เก็บกระดานพับไว้ในเรื่องของการงานก็มีโอกาสจะดึงกลับมาทำใหม่แล้วเฮงแล้วปังได้เหมือนกัน แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของคู่นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะได้เรื่องของการถูก support แล้วก็บางท่านถ้าอยากมีคู่ในช่วงนี้ก็มีโอกาสจะมีคู่ Sagittarius มีเกณฑ์การได้ขยับขยายเติบโตการเดินทางการพุ่งไปสู่เป้าหมาย เหมือนเป้าหมายของคุณมันชัดเจนมากๆ ไม่ว่าคุณจะลงทุนหรือทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะถูก support แล้วก็ไม่ว่าการค้าการขายการเจรจาต่อรองใดๆ ดูจะประสบความสำเร็จ การงานเดือนนี้โดดเด่นมากๆ มีความสำเร็จเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณเพียรพยายามทำอะไรมาก่อนหน้านี้ ช่วงนี้มันจะเป็นที่ประจักษ์ในผลงานของคุณ แล้วก็มีเกณฑ์จะจะโดดเด่นในเรื่องของอ่าการอยู่เหนืออุปสรรคต่างๆ หรือคุณจะอยู่จุดสูงสุดในเรื่องของงาน อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะถูกผลักดันให้ไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิม ก็มีเกณฑ์นะคะที่คุณอาจจะได้เดินทางในช่วงนี้ด้วย การเดินทางไกล การเดินทางใกล้ได้หมดเลย แล้วก็มีเกณฑ์ได้ขยับขยาย ถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็มีจะมันจะมีเกณฑ์เติบโต อาจจะได้โปรเจกต์เพิ่ม หรืออาจจะได้ต่อยอดผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม หรือมันมีการขยายตัวค่ะ ก็เป็นความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งสำรับนะคะ เลขเด่นนำโชคของคุณจะได้เลขอะไร ชาวลัคนาราศีกันย์ เลขสองค่ะ อัศวินถือถ้วย สองศูนย์ สองสองศูนย์ เป็นเลขเด่นนำโชคให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการโอนเข้าบัญชีให้หมอหนิงก็ขอบคุณมากๆแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ